สวัสดีค่ะนักเรียนคะ วันนี้คุณครูจะมาพูดคุยกับเราจะมาฝึกเราเกี่ยวกับเรื่องของ color color เคยได้ยินไหมลูกคำคำนี้ คนไทยไม่ใช้ มันไม่ใช่ภาษาไทยค่ะ มันคือภาษาอังกฤษ และมันแปลว่าอะไรอะลูก color color แปลว่าสีค่ะ เราจะมาฝึกออกเสียงสีในภาษาอังกฤษนะคะ สีต่างๆ คุณครูเตรียมมาแล้วเต็มเลยนะคะ แต่ว่ามันจะไม่ทุกสีนะลูกนะ จะเป็นสีพื้นฐานที่เราควรรู้จักเนาะที่เราเจอบ่อยๆนะคะ คุณครูก็จะเอาสีเนี่ยมาระบายในรูปอะไรคะ รูปหัวใจเป็นสีต่างๆ แล้วคุณครูจะออกเสียง หนูออกเสียงตามคุณครูนะลูกนะ ทีละสีเนาะอ่ะดูนะ สีที่หนึ่งคือสีแดงนะคะ สีแดงคนไทยเรียกว่าสีแดง แต่ถ้าเป็นเด็กฝรั่งหรือชาวต่างชาติหรือคนที่เขาพูดภาษาอังกฤษ เขาใช้คำว่า red red ไม่ใช่ red นะคะ มันไม่มีรอเรือลูกภาษาอังกฤษไม่มีรอเรือ แต่จะออกเสียงเป็นตัว R เวลาออกเสียงถ้าเป็นตัว R นำหน้าเป็นพยัญชนะต้น เราก็ทำปากแบบนี้ ปากจูแบบนี้นะ red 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 แปลว่าสีแดงนะคะอ่ะต่อไปสีที่สองคือสีเขียวนะคะ สีเขียว คนไทยเรียกสีเขียว แต่ถ้าเป็นชาวอังกฤษหรือชาวต่างชาติที่ใช้ภาษาอังกฤษ เขาจะใช้คำว่าสีเขียวเหมือนเราไหม ไม่เลย เขาใช้คำว่า green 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 แปลว่าสีเขียวนะคะอ่ะต่อไปสีที่สามลูก สีที่สามคือสีอะไรคะ คนไทยเรียกว่าสีอะไรลูกภาษาไทย เรียกว่าสีฟ้านะคะ สีฟ้า ถ้าชาวต่างชาติ หรือเวลาที่เราเอาสีฟ้าไปพูดคุยเป็นภาษาอังกฤษ หรือเด็กฝรั่งคุยกับเรา เด็กฝรั่งจะไม่เรียกสีฟ้าแล้ว แต่เขาจะเรียกว่าสีอะไรคะ สี blue ออกเสียงตามคุณครูนะ blue blue แปลว่าสีฟ้านะคะอ่ะต่อไป สีอะไรเอ่ย ทายสีทายสี สี โอ้โห มันจืดจางมากเลยนะคะ สีนี้ตรงกับวันจันทร์ สีเหลืองนั่นเองนะคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษ เขาใช้คำว่าอะไรคะ yellow.